สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะพามาดู ปั๊มลมเคลื่อนที่นะครับ ว่ามันทำงานได้จริงไหมนะครับอันนี้เป็นปั๊มลมสำหรับใส่ติดกับรถยนต์นะครับไฟ สิบสอง โวลต์นะครับไฟ DC สิบสอง โวลต์ ปลายสายก็จะเสียบกับที่จุดบุหรี่นะครับตรงนี้ ผมเอาไปเสียบกับที่จุดบุหรี่ได้เลย นี่ต่อไฟมามันก็จะมีวัดค่านะครับวัดหน่วย เป็น พี เอส ไอ เป็นบาร์เป็น เค พี เอ นะครับ เป็นกิโลกรัมเซนก็มีนะครับ แต่ผมจะวัดเป็น พี เอส ไอ นะครับ เป็น พี เอส ไอ เดี๋ยวผมจะตั้งไว้เป็น สิบสี่ นะครับ เสร็จแล้ว อพอ สิบสี่ นะครับเนี่ยพอแรงดันถึง สิบสี่ พี เอส ไอ มันจะตัดนะครับ เดี๋ยวเราเปิดเครื่องนะครับตรงนี้จะเป็นไฟฉายนะครับผมนี่ไฟฉายอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องนะครับจะเติมลม เปิดเครื่องนะครับ อ่าเหมือนมันจะตัดมันจะต้องตั้งตรงนี้ไว้เยอะๆนะครับ เนี่ย เดี๋ยวค่อยตั้งกลับมาตอนที่มันทำงานได้นะครับเนี่ยตั้งแรงดันไว้ไม่งั้นมันสูบปล่อยลมมานิดนึง มันจะทำงานไม่ได้อ่าเดี๋ยวผมปิดเครื่อง ตอนนี้ทำงานได้แล้ว ตอนนี้ก็ได้นะครับ ผมจะตั้งลมนะครับให้เหลือสิบสี่ ตอนนี้เครื่องมันอยู่สิบสอง สิบห้าแล้ว สิบสี่แล้วนะครับเดี๋ยวสิบสี่มันจะตัดนะครับ อ่าเห็นไหมครับพอสิบสี่ที่ผมตั้งไว้ยางแข็งพอดี คือจะต้องตั้งแรงดันให้มันสูงขึ้นไปก่อนนะครับไอ้ตัวนี้ไม่งั้นมันทำงานไม่ได้เหมือนให้แรงดันมันสู้กับตัว แรงดันลมใน ในเนี่ยในล้อนะครับ ก็ ถือว่าพกพาได้นะครับทำงานได้แต่ต้องรู้ มันมีตัวตั้งค่อนข้างจะจุกจิกนิดนึงนะครับถ้าเป็นแบบไม่มีเลขตั้งก็น่าจะ work กว่านี้นะครับ แต่อันนี้คือ มันละเอียดตรงที่ว่ามันตั้งแรงดันได้แต่เราต้องตั้ง ตั้งเลขขึ้นเลยไป ให้มันทำงานได้ก่อนนะครับตั้งไปสูงๆเลยเราคอยลดตัวเลขลงมาอย่างเมื่อกี้นะครับผมลดไว้ให้มันเหลือสิบสี่ ครับ ประมาณนี้ครับอันนี้ก็แข็งแล้วนะครับนี่มีบอก ให้ดูประมาณนี้นะครับปั๊มลมเคลื่อนที่ก็ พกติดรถไว้ก็ โอเค แต่ส่วนรถยนต์ผมยังไม่เคยลองแบบว่าไม่มีลมเลยนะครับเดี๋ยวจะลองดู เดี๋ยวไว้รอบหน้าจะมารีวิวให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ดูมอไซค์ไปก่อนถือว่ามอไซค์โอเคสูบได้ครับ